การที่เราจารชื่อนะครับหรือนามสกุลของเราเป็นอักขระรูน มันจะช่วยส่งผลในเรื่องอะไรนะครับ มันก็จะเหมือนกับการที่เราผูกนะครับชื่อหรือนามสกุลนะถ้าคนถนัดเซ็นชื่อนะก็ควรจะจารเป็นชื่อใช่ไหมครับถ้าคนที่ถนัดเซ็นนามสกุลนะครับก็ควรจะจารเป็นนามสกุลนะ โดยที่ มันจะลิงก์กับตัวอักษรภาษาอังกฤษของเรานะทุกคนต้องมีการสะกดชื่อเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นน่ะมันก็เหมือนกับการผูกเอาพลังของอักษรรูนน่ะเข้าไปไว้ที่ชื่อหรือนามสกุลนั่นเองนะครับอย่างตรงนี้อาจารย์จารเป็นนามสกุลของตัวเองนะ ก็คือการผูกเอารูนตีวาสนะครับเอวาสเกนนัสฮากาลาสอันซุสตีวาสเปตรูอิซาโซวิโลอิซาตีวาสเนี่ยนะครับ เข้ามาไว้ในอักษรรูนนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทรายนามสกุลอาจารย์จะทรายเป็นนามสกุลอยู่แล้วนะอาจารย์ก็เลยจารเป็นนามสกุลนะครับ นะทรายเป็นภาษาอังกฤษนะเราก็จะได้รับพลังของอักษรรูนไปด้วยนะครับแต่ถ้าใครเซ็นชื่อเป็นภาษาไทยอยู่แล้วก็ มันก็จะไปส่งผลเวลาที่คุณจะต้องกรอกเอกสารหรืออะไรใดๆก็ตามเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะเพราะว่าเรามีการเทียบนามสกุลเข้าไปกับอักษรรูนแล้วนะครับ หรือนะครับคิดว่าอยากจะให้ เวลาที่เราเขียนชื่อหรือนามสกุลเป็นภาษาไทยแล้วส่งผลคุณก็นำเอานะครับประคำข้อมือเนี้ยไปอธิษฐานจิต เนาะเดี๋ยว มันจะมีใบนะครับแต่ละคนเนี่ยอาจารย์จะต้องมีใบ แนบไปในเรื่องของความหมาย นะครับของพลังที่โดดเด่นในชื่อหรือนามสกุลของคุณแล้วการที่คุณจะอธิษฐานจิตเรียกพลังนั้นคืออะไรเนี่ยคุณไปอธิษฐานจิตอันนั้นก็ได้แล้วก็เนาะเพิ่มเติมไปว่าขอให้ปรากฏในชื่อหรือนามสกุลของข้าพเจ้าในภาษาไทยด้วยเถิดอ่ะก็ว่าไปนะครับซึ่งจะมีใบแนบไปให้อยู่แล้วนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคำถาม